นอกจากจะถูกจีนแซงเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกแล้ว ตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังถูกตลาดหุ้นจีนเบียดขึ้นแท่นเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วย แต่ว่าล่าสุดญี่ปุ่นกลับมาทวงบัลลังก์เป็นพี่ใหญ่ในตลาดหุ้นเอเชียอีกครั้งแล้วครับ ดัชนีนิเคอิตลาดหุ้นโตเกียวของญี่ปุ่นพุ่งแรงจนใกล้แตะ all time high ที่เคยทำไว้เมื่อปลายปี 1989 หรือว่า 34 ปีก่อน ทำให้ตลาดหุ้นโตเกียวกลับมาทวงบัลลังก์ที่ 1 ของเอเชียอีกครั้ง ตัวเลขในวันที่ 19 มกราคมปีนี้ ดัชนีนิเคอิตลาดหุ้นโตเกียวมีมูลค่าตลาดหรือว่า Market Cap ราว 916 ล้านล้านเยน ส่วนดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้มี Market Cap ราว 44 ล้านล้านหยวน เมื่อแปลงเป็นสกุลดอลลาร์สหรัฐก็จะได้ตัวเลขใกล้เคียงกันที่ 6.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเฉือนกันนิดเดียวครับ ตัวเลขที่พูดไปข้างต้นเป็นการเปรียบเทียบ Market Cap ระหว่างตลาดหุ้นเดียว ระหว่างนิเคอิกับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเท่านั้น แต่ถ้าเปรียบเทียบกันทั้งประเทศนับรวมเซินเจิ้นและฮั่งเส็งฮ่องกง ตลาดหุ้นจีนก็ยังเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่ความห่างก็แคบลงเรื่อยๆ ล่าสุดเหลือราว 2.55 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แคบที่สุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2020 ครับเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยครับว่าทำไมหุ้นจีนถึงร่วง แต่หุ้นญี่ปุ่นกลับพุ่งแรงจนคืนบัลลังก์เบอร์หนึ่งหุ้นเอเชีย มาดูหุ้นจีนกันก่อนครับว่าทำไมถึงร่วงแรงต่อเนื่อง สาเหตุหลักก็มาจากเงินทุนต่างชาติที่ไหลออกจากตลาดหุ้นจีนไม่หยุด ตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ของปีก่อนไหลออกไปถึง 80,000 ล้านหยวน ต่อเนื่องไตรมาสที่ 4 ไหลออกอีก 60,000 ล้านหยวน และที่สำคัญเลยครับแค่ครึ่งแรกนะครับของปีนี้ไหลออกไปแล้วถึง 31,000 ล้านหยวน เกิดจากนักลงทุนต่างชาติขาดความเชื่อมั่นต่อหุ้นจีน จากความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาหลายอย่างที่ส่งผลกระทบต่ออุปสงค์ และความเชื่อมั่นภายในประเทศครับ เงินทุนที่ไหลออกจากจีนจึงต้องหาที่ไป ซึ่งญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในจุดหมายของเงินทุนเหล่านี้ จากความคาดหวังว่าท้ายที่สุดแล้ว ญี่ปุ่นจะสามารถผ่านปัญหาภาวะเงินฝืดไปได้ ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคม นักลงทุนต่างชาติ ซื้อสุทธิหุ้นญี่ปุ่นไปแล้วถึง 1.2 ล้านล้านเยน หรือราว 8,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นการซื้อสุทธิรายสัปดาห์ที่มากที่สุดครับ นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2023 นอกจากนี้ผลการสำรวจล่าสุดของ Bank of America พบว่าผู้จัดการกองทุนเลือกให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่น เป็นตลาดที่ชื่นชอบถึง 59%ครับ นั่นทำให้ดัชนีนิเคอิพุ่งแรงใกล้ทำ all time high ในรอบ 34 ปีจนสามารถคืนบัลลังก์ตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แถมยังเป็นตลาดหุ้นที่ให้ performance ดีที่สุดในโลกในรอบ 12 เดือนล่าสุดที่ 25%อีกด้วยครับคำถามต่อมาก็คือ ถ้าอยากลงทุนหุ้นญี่ปุ่นต้องทำอย่างไรคำตอบก็คือกองทุนรวมหุ้นญี่ปุ่นเลยครับ ปัจจุบันมีกองทุนรวมหุ้นญี่ปุ่นที่ได้ 5 ดาวจาก Morningstar ทั้งหมด 5 กองทุนตามนี้เลยครับ ยินดีกับคนที่มีหุ้นญี่ปุ่นอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ